สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้อยู่กับผมช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับ พามาดู S-700 ครับนี่ หลังจากที่เรามาทำเบรกได้ประมาณ สี่ห้า วันแล้วครับ เดี๋ยวมาดูความคืบหน้ากันหน่อย นี่ก็ตอนนี้โอ้ใส่ยางแล้วครับ ยางหน้า ยางหน้ายางหลังได้หนึ่งหนึ่งคู่แล้วอีกหนึ่งคู่ครับ ก็เสร็จครับแหมชุดถังเบรกชุดใหม่เลยครับนี่ท่อไอเสียอู้ถูกตัดทิ้งแล้วครับ เอฟ ซี นี่เอาไงดี เรียบร้อยเลยครับท่อไอเสียเรา เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยท่อไอเสียโดนตัดทิ้งจะเอาทรงไหนดีทีนี้ต้องทำท่อใหม่นี่ออกหลังเลยไหมออกหลังแฝดสามบ่หรือออกที่เดิมตัว S เหมือนเดิมบ่คอมเมนต์มาได้นะครับ เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับนี่ทั้งตัวจามตัวอะไรนะครับโอ้ยับล้อพวกนี้ก็ล้างเปลี่ยนจระบีใหม่ทุกล้อแล้วนะครับ นี่ลูกยงลูกยางเบรกเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับโอ้น่าจะหลายตังค์ครับชุดนี้ก็ช่างบอกว่าเดี๋ยวเร่งให้เต็มที่ครับเดี๋ยวพามาดูล้อนี้นะนี่รื้อล้างให้หมดเลยนะครับนี่แบบนี้ล้างใหม่ทุกล้อครับกว่าจะเสร็จนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับเปลี่ยนซีลด้วยซีลก็รั่วครับซีลก็เปลี่ยนใหม่เลยนะครับจะได้ไม่มีปัญหาถ้าซีลรั่วก็เบรกไม่อยู่นะครับเพราะว่าจระบีมันเข้าผ้าเบรกได้ครับทำให้เบรกไม่อยู่ครับซีลรั่วก็เบรกไม่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นไหนๆทำแล้วก็เอาให้จบเลยนะครับช่างก็กำลังจะลงงานครับวันนี้อ่ะช่างตัวจามเราจะใส่ทรงไหนนี่
นี่
ไหนลองดูพิจารณาดูสิ <laughs> อย่างหนักเนาะ เอางี้เลยวะ แล้วพวกนี้มันจะไม่โผล่มาข้างนอกบ่
โอ้อันนี้เดี๋ยวเดินใหม่
เดินใหม่เลยเนาะ เอาทรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่
หรือหรือว่าเราจะเอามันมีอันหนึ่งนะที่มันมีขาเราจะใส่นี่ไหมนะ
โอ้ได้ครับยังไงก็ได้
เดี๋ยวให้ช่างเทียบดูครับมีสองลูกครับ เดี๋ยวให้ช่างลองดูว่าจะได้ไหม โอ้ฝนตกพี่น้องเอ้ย แชะครับเละตุ่มเปะเลย นี่ ล้อนี้ก็ ล้าง ล้อสุดท้ายแล้วครับนี่ พวกนี้ล้างประกอบมาแล้ว โอ้เดี๋ยวทำเสร็จต้องไปยิงอัดฉีดนะ เหมือนโจ๊กเลย อันนั้นจะง่ายกว่าไหมหรือว่ายาก เดี๋ยวลองเทียบดูสิ แต่มันก็คนละข้างอีกเนาะ หรือข้างเดียวกันปะ
ที่ผมลง
ลองให้ช่างเทียบดูให้ครับ เป็นตะใส่ยากไหม
ใส่ใส่ตรงนี้เนาะ
เออยากไหมหรือ
ได้ครับ
เราแกะชุดนั้นออกใช่ไหมล่ะ
มันมันใส่ได้เลยนะเนี่ยขามเท่ากัน
เหรอ อ๋อ
ใส่รัดกับตัวนี้เนาะ แล้วตัวนี้เราทำขามันนิดนึง
อ๋อ แล้วชุด
ได้นะตรงนี้ก็ได้ครับแล้วแต่
แล้วไอ้ชุดชุดนี้มันจะเกะกะไอ้ช่างเดินแป๊บไหม
โอ้ไม่เป็นไร
ไม่
ผมดูดน้ำมันไป ประมาณสี่ห้าลิตรแล้วมั้ง
ล้างบ่ ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
แต่ แต่เอา เอาโซล่าลงก่อนแล้วเบนซินตาม
อ๋อไม่เป็นไรครับดูดไปเลย
ไม่งั้นมันล้างยาก
ไม่เป็นไรครับเปิดเอาเลย ล้างให้สะอาดเลย เดินระบบนี่ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ เอฟ ซี โอ้ ทั้งวันเลยครับเดินวนไปวนมาอย่างนั้นแหละหาแต่ข้อต่อก็งงพอแรงครับ กว่าจะได้ข้อต่อครบนี่โอ้ ช่างแกก็ทำให้ทั้งวันนะ เร่งเต็มที่ครับ ชุดถังเดิมก็ ใส่หกล้อน่าจะพอดีนะ ใส่คัน รถพ่วงเราน่าจะพอดีครับ เพราะว่ามันสองลูกยิงครับ แต่ตัวนี้น่าจะเบรกดีกว่านะ เนาะ
ดีกว่า
เพราะว่ามันสามลูกเนาะแล้วถังลมมันเยอะด้วย ลมน่าจะพออ่ะ แต่น่าจะปั๊มนานหน่อย <laughs> ไม่น่าเรา
ไม่น่านานเท่าไหร่มั้ง เป็นเอส
มันใหญ่ <laughs> ปั๊มลมมันใหญ่ อยู่ทุ่งนาปั๊มเป่ากองได้เลยเหรอ
อืม
ตัดเครื่องเป่ากองหกล้อเสีย ได้ขยับใหม่หมดเลยครับทั้งลังแบตเตอรี่ทั้งอะไรครับขยับเลย กว่าจะทำได้ไม่ใช่ธรรมดานะครับนี่ ช่างจัดให้ครับ บอกว่า เบรกต้องอยู่ครับทีนี้ ไม่อยู่ไม่ได้ครับบอยู่นี่โอ้ อันตรายครับ พอเบรกล้อหน้าเปลี่ยนใหม่เนาะคู่นี้เนาะ
ปีใหม่ครับ
เปลี่ยนใหม่เนาะ นี่หัวทิ่มเลยครับ ไม่ต้องกังวลเลย เดี๋ยวเราจะไปทำท่อเสียใหม่นะครับ <coughs> เอาแฝดสามออกข้างหลังเลย นี่เดี๋ยวเดินมานี่ครับ แบบเก่ามันเชยแล้ว แต่ดีมันเบรกอยู่ได้ไงของเดิมซีลจระบีแตกเต็มล้อเลยนะโอ้ วันนั้นผมขับไปเหยียบ ครั้งแรกครั้งสองอยู่ครับครั้งสามมีพอเอ้ยลุยปุดเลยว่ะ เบรกไม่อยู่ครับ ก็เลยตัดสินใจมาทำเนาะ ฝนตกเมื่อคืนมาช่าง
ครับ
หรือตกเมื่อวาน
เมื่อวาน เมื่อคืนก็ตกนะครับ
คืนก็ตก
ตก
วานก็ตกโอ้ สุดยอดเลย ตกดีจนเนาะ ธรรมดาแหละบ้านเราจะได้ไม่แรงครับ เดี๋ยวไม่มีข้าวเกี่ยวครับ นี่ โอ้ อะไรเยอะแยะเลยครับ เอาโอเคครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ลำลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ